จังหวัด CHIANG RAI ตั้งอยู่เหนือสุดของประเทศไทย มีพรมแดนติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้านคือ พม่าและลาว เป็นเมืองเก่าแก่ มีประวัติการตั้งถิ่นฐานมาตั้งแต่ยุคโบราณ อุดมไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติ ทั้งแม่น้ำ ขุนเขา และป่าไม้ มีเอกลักษณ์โดดเด่น ด้านศิลปะวัฒนธรรม ประเพณี ภาษา ศิลปกรรม และโบราณสถานอันทรงคุณค่า บรรยากาศที่อบอุ่น อากาศบริสุทธิ์ เย็นสบาย และหนาวเหน็บในฤดูหนาว จึงทำให้จังหวัด CHIANG Rai เป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวที่ต้องการมาเยือนและสัมผัสมนต์เสน่ห์ดินแดนล้านนาแห่งนี้ แม้สภาพเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศจะยังคงผันผวนก็ตาม ในด้านการท่องเที่ยว พบว่ามีนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในจังหวัด CHIANG Rai ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ มีจำนวนเพิ่มขึ้นทุกปี รายได้จากการท่องเที่ยวประมาณ 10,000 ล้านบาทต่อปี ทำให้เกิดการขยายตัวทางธุรกิจ โดยเฉพาะด้านสินค้าและบริการที่มีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง เพื่อรองรับความต้องการของนักท่องเที่ยว และเตรียมความพร้อมต่อการค้าการลงทุนในเขตอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงที่กำลังพัฒนาอย่างต่อเนื่อง การเตรียมความพร้อมทางด้านทรัพยากรบุคคลเป็นกลไกสำคัญในการผลักดันให้การค้าและการบริการเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ถือเป็นเรื่องที่สำคัญยิ่ง โครงการเสริมสร้างองค์กรสุขภาวะในจังหวัด CHIANG Rai ภายใต้การสนับสนุนจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ โดยคณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏ CHIANG Rai ได้เล็งเห็นความสำคัญของการดำเนินโครงการ ภายใต้ความเชื่อมั่นว่า คนคือผู้สร้างวัฒนธรรมแห่งการทำงานที่มีความสุขให้เกิดขึ้นในองค์กร จึงส่งเสริมให้คนในจังหวัด CHIANG Rai มีภูมิคุ้มกันทางสังคมที่สูงขึ้น มีจิตใจที่เข้มแข็ง สุขภาพแข็งแรง พร้อมที่จะสู้กับทุกปัญหา ในสังคมและวิกฤตทางเศรษฐกิจ โดยตลอดระยะเวลา 1 ปีที่ผ่านมาได้จัดกิจกรรมรูปแบบต่างๆและจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างองค์กรแห่งความสุขต้นแบบที่ได้รับการคัดเลือกอย่างต่อเนื่อง
สำหรับกิจกรรมในเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้นั้น เราได้ให้ผู้ประกอบการนะครับ หรือว่าตัวแทนที่เข้าร่วมกิจกรรม ได้มีการนำเสนอความสุขผ่านรูปแบบหลาย ๆ รูปแบบ โดยเฉพาะรูปแบบการวาดภาพนะครับ ความสุข ขององค์กรที่ตัวเองต้องการ โดยที่ให้ทุกคนระดมความคิดเห็นออกมาเป็นภาพนะครับหลังจากนั้นให้แต่ละกลุ่มได้มีการนำเสนอความสุขออกมาให้กับเพื่อนๆ กลุ่มต่างๆ ได้เรียนรู้ร่วมกันนะครับ ซึ่งจะทำให้เราค้นพบวิธีการทำงานที่มีความสุขของแต่ละองค์กร ซึ่งจนสามารถเราได้องค์กรที่เป็นองค์กรสุขภาวะ ต้นแบบในจังหวัด CHIANG RAI
โรงแรมอนันตราโกลเด้นไตรแองเกิลรีสอร์ทแอนด์สปาตั้งอยู่ณอำเภอเชียงแสนจังหวัด CHIANG RAI ใกล้บริเวณสามเหลี่ยมทองคำกว่า 7 ปีในธุรกิจบริการที่มุ่งมั่นพัฒนาการให้บริการได้มาตรฐานภายใต้การบริหารพนักงานกว่า 150 ชีวิต ที่มีหัวใจการให้บริการอย่างเต็มเปี่ยม
อย่างแรกเราขอบอกก่อนนะคะว่าพนักงานทุกท่านที่อยู่ในโรงแรมเราเนี่ย 90% เป็นพนักงานที่เราจ้างมาจากชุมชนหรือท้องถิ่นของเราเอง เพราะเราตระหนักถึงว่าการจ้างงานเนี่ยเราอยากให้เขาได้ทำงานควบคู่กับการอยู่ในครอบครัว ซึ่งตรงนั้นเราถือว่าเป็นความสุขอย่างหนึ่งที่เราสามารถให้กับบุคลากรของเราได้นะคะ
คือเราคือแบบว่าทำงานเหมือนครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันมีความสุขอย่างหนึ่งและอีกอย่างคือเราชอบกับอาชีพนี้คือเราเป็นคนที่แบบว่าชอบ entertain ชอบพูดกับแขกและทำที่เนี่ยคือทุกคนนี่ friendly ทุกคนไม่มีคำว่าเกี่ยงงานเกี่ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วยเหลือกันตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
การจัดทำโครงการบ้านสี่หลังที่ต้องการสร้างให้เกิดการทำงานเป็นทีม การเกิดความร่วมมือในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมตลอดจนร่วมมือในกิจกรรมของชุมชนเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและความสนุกสนานในองค์กร
การเริ่มต้นที่ดีเนี่ยมันเป็นพื้นฐานของการดำเนินการที่ดี ฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าพนักงานเข้าใจและ happy ที่จะทำงานหรือทำกิจกรรมตรงนี้เนี่ยหนึ่งคิดว่ามันคงไม่มีที่สิ้นสุดในการพัฒนาค่ะ
บริษัทมารสีโปรดักต์จำกัด บริษัทที่ผลิตน้ำพริกสูตรคุณแม่มารสีณบางช้าง ตั้งอยู่ณอำเภอแม่จันจังหวัด CHIANG RAI ที่จัดจำหน่ายน้ำพริกหลากหลายชนิดที่เป็นของฝากขึ้นชื่อของจังหวัด เป็นองค์กรธุรกิจขนาดเล็กที่เน้นการทำงานแบบครอบครัว
ครอบครัวค่ะเราไม่ได้เน้นว่า เธอหน้าที่นั้นเธอหน้าที่นี้คือทุกคนที่เข้ามาทำงานด้วยกันเนี่ย จะสมมติน้ำพริกสูตรนี้ทุกคนจะต้องรู้ค่ะว่าทำอะไรมีส่วนผสมอะไร อย่างกรณีว่าเขาออกไปหรือไปอยู่ย้ายไปที่อื่นเนี่ยเขาจะได้มีอาชีพติดตัวเข้าไปด้วยค่ะคือเราจะไม่หวงสูตรพนักงานทุกคนต้องเรียน